ใจเย็นป้าใจเย็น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  มาเลยเช่ มาเลยเช่
มันผ่านอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวพี่ดึง พี่ดึงเดี๋ยวพี่ดึงเดี๋ยว พี่ดึงเดี๋ยวพี่ดึง
ไม่ใช่เราจะชนะเกมหมาแล้วเราจะชนะเกมหมาแล้ว แน่นอนหมาพี่มันแข็งแรงกว่าน้อง
โอ้โห ลง
เอาโดนต่อย
ลง
มาเร็ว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  ฮึบฮึบฮึบ
แล้วไอ้ด่านแล้วไอ้ด่านตรงนี้แม่งโดนต่อยที่คือโคตรยากอ่ะ
จริง ฮึบ
อืมเอ้า โดนสีแดง
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย
สีม่วง
มาเร็วครับ
ไอ้ชื่อ
ระวังน้องหมา
ห้ามล่วงห้ามล่วงห้ามล่วง เอ้ย เอ้ยโอเคได้ ระวัง มาจะโต
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โด โดสอง
โอ้ดึงที
คราวนี้ทาคนแล้ว โอ
ไอ้ยะ
้
ไอ้เหี้ย
ย ใครมันดึงมา เดี๋ยวดิใครมาต่อยวะเมื่อกี้
เฮ้ย โหสีเกลียดสีแดงมากเลย
อืม
เราจะตายได้ทุกเมื่อ
เกือบ
โอเค
ตายอันหนึ่งตา
โอ้
โห
เดี๋ยวแล้วต้าต้ากระโดดขึ้นบนได้ไหมต้ากระโดดขึ้นบนได้ไหม
เฮ้ย checkpoint อ้าย โหไอ้นี่อีกแล้ว
เปิดเครื่องหมดเลย
ให้เราเดินไปได้ รอดไปได้
เอาอันนี้ไป
ผมมารอดได้ <laughs> เลยช้ารอดได้ไหม
ต้าไปตาม
เรื่อง
ไปตามมา ตามรอยเชือกมาตาม
ตรงนี้ต้องให้สีต้องให้เจ้าของเดินนะโอ้
โอ้ย
โอเค
สีแดงมึงโหด
ค่อยๆนะต้าค่อยๆโอ้
มานะมา เอ้าโดนดึง
โห โอ้โหโอ้โห นี่เลย
เอาติดอะไรวะตะกี้ จุดจุดจุด
โอเคเรียบร้อย
เฮ้ยเก่งจัด
เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้อะไร
เหยียบแล้ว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 ไงต่อ
เนี่ย มัน เดี๋ยวตรงนี้
แล้วก็ออกมา
โอ้ย
เอา
อ้าว
เย้ย
อ้าวตี ต่อย
กูเกลียดทำเปรี้ยวๆใช่ไหม
แล้วต่อย
โอ้ย
แล้วต่อย
กูไม่ไหวแล้วนะ กูไม่ไหวแล้วนะ กูติดอะไรวะ
แต่มันไปก็เลยต่อย
เอ้ย
ย่า น้อย
時々、あの日を経験していなかったら、俺は今どうなってたかって考えることがあるんだ。